รอง เพื่อให้ได้ยาที่มีคุณภาพสูงแต่ราคาถูก เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยจากโรคร้าย นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยังได้กล่าวถึงการร่วมมือกับมูลนิธิคลินตันเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์ด้วยว่าจะมีการซื้อยาที่จำเป็นเช่นโรคเอดส์โรคหลอดเลือดหัวใจ โดยอดีตประธานาธิบดีคลินตันได้สนับสนุนให้ไทยและบราซิล ประกาศบังคับใช้สิทธิ์เหนือสิทธิบัตรยาต่อไป เพื่อช่วยเหลือคนยากจนให้ได้เข้าถึงยา โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ เพราะเชื่อว่าเป็นการทำที่ถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมยืนยันว่าไทยไม่ได้ทำเพื่อกลั่นแกล้งหรือเอาเปรียบบริษัทยา แต่ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนในประเทศ
กันอย่างน่าชื่นชม แล้วก็ท่านก็เน้นย้ำว่าสนับสนุนอย่างเต็มที่ในการที่ประเทศไทยและประเทศบราซิลนะครับในการทำ ซี แอล เพื่อที่จะให้คนของตัวเองได้มีสิทธิ์ในการที่จะใช้ยาแล้วก็มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ตามปกตินะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งซึ่ง ท่านอดีตประธานาธิบดีได้ให้การสนับสนุน ในเรื่องนี้นะครับบอกตรงๆเลยว่าเป็น strongly support ประเทศไทยและก็ประเทศบราซิลนะครับ